สวัสดีครับพบกับผมบ้านไร่นายกานต์นะครับวันนี้ผมจะพามาดูการบำรุงอ้อยตอนะครับด้วยการ กรีดร่องข้างแถวอ้อยนะครับ ด้วยถังปุ๋ยเดี๋ยวมาดูกันครับทำไมเราถึงเลือกใช้เครื่องมือตัวนี้ แล้วมันดียังไงแล้วเราจะใช้ยังไงต่อ ไปดูกันเลยครับ ครับถังปุ๋ยตัวนี้นะครับเป็นของนครสวรรค์สตีลนะครับ เรียกชื่อรุ่นว่า mpi crb นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ทำไมถึงเลือกใช้แล้วมันดียังไงนะครับก่อนอื่นนะครับก็จะเป็นใบตัดปกตินะครับ ส่วนตัว ripper ตัวนี้จะเป็นหัวเหมือนเป็นหัวระเบิดดินดานไปด้วยนะครับ เนี่ยดินผมจะเหนียวครับ ใช่ก็จะรอบแรกก็จะลึกอยู่ประมาณสัก 20-25 เซนน่าจะได้เดี๋ยวเราวัดกัน นะครับ นี่ยังรอบแรกเราจะยังไม่ใส่ปุ๋ยนะครับเราจะใช้ปีกสั้นเรียกว่าปีกสั้นนะครับพอดีวางหางไปแล้วปีกเขาจะยาวอยู่แค่นี้ครับข้างล่าง เดี๋ยวพอรอบสองเราจะฝังปุ๋ยเราจะใส่ปีกยาวที่ยาวออกมาขนาดนี้เพื่ออะไรนะครับ เพื่อที่จะให้ดินเรา มีช่องว่างร่วนซุยมากขึ้น ในดินนะครับก็จะมีได้เพิ่มขึ้นจากปีกยาวๆเดี๋ยวมาลองดูความลึกก่อน ของรอยแรกนะครับ ด้วยเหล็กที่เราทำมาแทงดูนะครับ อันนี้ถ้าเป็นรอยของขานะครับก็จะอยู่ประมาณนี้ อันนี้เคลียร์ได้อยู่แล้วแหละ แต่ทีนี้เรามาดูว่าเคลียร์ด้านข้างได้ไหม นี่ด้านข้างก็ได้อยู่ระดับหนึ่งนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ยังแข็งเดี๋ยวปีกยาวจะมาช่วยเคลียร์อันนี้จะเคลียร์ได้ออกมาจากรอยเดิมประมาณคืบหนึ่งนะครับประมาณด้านละ20เซน25เซน ความลึกตอนนี้ก็อยู่ประมาณคืบหนึ่งเหมือนกัน โดยประมาณนะครับก็อยู่ประมาณ20-25เซนไม่เกินคืบ เดี๋ยวพออีกรอยหนึ่งเราก็จะลงได้ลึกกว่านี้วิ่งง่ายกว่านี้ อันนี้คือผมระเบิด ผมเรียกระเบิดจนชิน คือกรีดร่องนะครับ ตอนที่ฝนหลังฝนตกที่จริงควรจะกรีดเร็วกว่านี้ผมห่วงแต่ทำระบบน้ำนะครับ แล้วจะมีตรงที่กรีดก่อนฝนตกนี่ครับ ถ้ากรีดก่อนฝนตกเนี่ยจะเนียนมากครับเพราะว่าใบกรอบสับง่าย ส่วนตรงนั้นถ้าได้เห็นนะใบจะเหนียวใบจะชื้นนะครับเปียก เนี่ยครับ แล้วความลึกตรงนี้เหรอมาดูกันครับ พอกันเหมือนเผลอๆจะลึกกว่านิดนึงด้วยครับ ด้วยดินเขา ไม่เหนียว พอได้อยู่ครับ ทีนี้ก็มาดูข้างล่างว่าซุยแค่ไหนนะครับ เนี่ยครับ โอ้ขอโทษด้วยที่กล้องสั่นนะครับมือหนึ่งจับไปด้วย นะครับก็จะซุยข้างล่างเขาก็จะซุยนะครับ การที่เราได้ดินซุยอย่างนี้นะครับ จะทำให้ดินเรามีอากาศ ดินผมโดยเฉพาะเลยดินดำครับดินทรายอาจจะมีอากาศอยู่แล้วครับ แต่ดินดำเนี่ยจะขาดอากาศง่ายมากครับถ้าฝนตกเยอะ แล้วดินเราแน่นด้วย ก็จะมีแต่น้ำระบายน้ำไม่ได้เคลียร์ดานข้างล่างไม่ออกน้ำระบายไม่ดี ก็จะส่งผลเลยครับผลชัดเจนเลยทำให้อ้อยเรานั้นขาดอากาศ เมื่อสิ่งมีชีวิตใต้ดินแล้วก็อ้อยขาดอากาศนะครับรากขาดอากาศข้างล่าง รากเขาก็จะขึ้นมาอยู่ข้างบนครับ พอขึ้นมาอยู่ข้างบนเป็นไงครับรากลอยใช่ไหมครับพอรากลอยอ้อยสูงอ้อยใหญ่ปุ๊บมีโอกาสล้มสูงด้วยครับพอรากชั้นล่างเขาอาจจะเสียหายหรือตายไป ก็จะเหลือรากชั้นบนเป็นหลักนี่ก็คือหนึ่งอย่างที่ทำให้อ้อยเรามีโอกาสล้มง่ายนะครับ ในดินทรายผมไม่แน่ใจว่าอาจจะไม่เจอปัญหานี้มากแต่ก็จะเจอปัญหาดานเหมือนกันที่ต้องเคลียร์นะครับถ้าฝนตกเยอะอาจจะเจอเหมือนกันแต่เขาจะมี การที่ช่องว่างของอากาศเข้าได้ง่ายกว่าดินดำ เดี๋ยวไปดูตรงที่เพิ่งระเบิดไปนะครับเพิ่งกรีดไป มาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเนี่ยครับความร่วนซุยของเขานี่จะแตกออกไปนี่เลยนะครับนี่ นะครับ อันนี้ดินที่ซุยไม่ใช่เกิดจากการกรีดระเบิดอย่างเดียวนะครับเกิดจากการไว้ใบอ้อยอย่างนี้นะครับ ผมไว้ใบอ้อยแบบนี้ ตลอดแล้วเวลาตั้งแต่ผมทำอ้อยมา13ปีนะครับไม่เคยเอาออกจากแปลงไม่ว่าจะรื้อตอหรืออะไรนะครับที่ผ่านมา13ปี คือเรามีวิธีนะครับถ้าไม่มีหินน่ะยังไงมันผมว่ามันจัดการง่ายนะครับใช้รถตัดเศษใช้อาจจะใช้ถังปุ๋ยแบบนี้หรือแบบเก่าแบบที่คุณมีก็ได้นะครับที่มีใบสับอยู่ข้างหน้า คุณก็กรีดตัดไปก่อนไถหรือคุณจะไม่ถ้ามีทุนหน่อยก็ซื้อผานสับหมกประมาณนี้นะครับ หรือถ้า อีกแบบหนึ่งผมใช้ผาน7ก็เคยใช้ครับ ผาน7กรีดก่อนแล้วค่อยริปเปอร์ลงแล้วค่อยผาน7ซ้ำอย่างนี้ครับมีหลายวิธีครับค่อยๆลองดูอาจจะเพิ่มต้นทุนหน่อยแต่สิ่งที่ได้กลับมานะครับดินเราจะยังดี ได้นานขึ้นได้นานกว่าเก่าผลผลิตเราก็จะดี อาจจะเพิ่มต้นทุนไร่ละ500 ถึง 600 บาทแต่สิ่งที่ได้กลับมาเป็นระยะยาวนะครับผลผลิตก็จะดีขึ้นด้วยครับ อาจจะไม่ได้ดีกว่าเก่านะครับแต่จะไม่ลดลงครับ <laughs> ครับเนี่ยครับให้ดูอีกรอบดินเขาก็จะซุยนะครับ ประมาณนี้ โอเคตรงนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวตอนใส่ปุ๋ยเรามาดูกันอีกรอบหนึ่งด้วยปีกยาว ส่วนปีกสั้นนี้กรีดรอยแรกนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ นี่ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับที่ผมพอมีก็พอแบ่งปันกันครับท่านใดชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามผมได้นะครับ มีข้อซักถามก็สอบถามกันเข้ามาในใต้คอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมเข้ามาอ่านมาตอบช่วงนี้ผมเริ่มมีเวลาว่างมากขึ้นจากเมื่อก่อนนะครับ เมื่อก่อนทดลองผิดลองถูกค่อนข้างจะเหนื่อยตอนนี้ค่อนข้างจะจับเวลาได้จับล็อกได้ อีกนิดนึงครับถ้าให้กรีดไวกว่านี้นะครับหลังตัดอ้อยเริ่มมองแนวออก กรีดเลยครับระเบิดดินให้ซุยไว้ก่อนเลยครับได้ไม่กระทบรากเขารากเขาจะได้พร้อมเวลาเจอฝนได้ทันที โอเคครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ